กราบสวัสดี FC ครับผม TKD กับ WR 155R ครับ วันนี้ต้อมกระชายดำจะรับหน้าที่ในการทดสอบขี่ด้วยตัวเอง กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดี FC ครับผม วันนี้ครับต้อมกระชายดำครับ จะทำการทดสอบ WR 155R โดยใช้ท่อสูตร TKD กับสเตียที่ผมทำป่ะลองดู ผมขี่เองครับวันนี้ซัดไปเลยครับวันนี้ไปลุย รอบชมครับว่ามันขี่เป็นยังไง คลิปก่อนเนี่ยเจ้าของเขาขี่นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะขี่เอง มารับชมครับ WR 155R ครับ TKD หินเว้ย เราจะเอาพอยเลยเราชักยาวเร็วเนี่ย เราชักยาวไปเลยไหม ชักยาวไปเลยนะชักยาวไปเลย โอ้มีการเดียวครับมีการเดียวหมดแล้วครับ WR 155R ครับ พอยที่หนึ่งครับโอเค WR 155R ครับ อุปกรณ์จาก TKD ครับ นี่คือ ประสิทธิภาพนะครับ แค่1 ใน 3ของเขานะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ขี่ ไวอะไรมากมายนะครับ ให้พี่น้องได้ดูนะครับว่า ขุมพละกำลังของ WR 155R จาก TKD ครับต้อมกระชดำรับหน้าที่ในการขี่ มันเป็นยังไง TKD Enduro Thailand ครับ ไปเดี๋ยวเลยไปต่อ point 2